กราบสวัสดีครับผม อ่า วันนี้เราก็มารีวิวรถฟู้ดทรัคแบรนด์ ทีเคเอส อีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับคันนี้ ผนังกันความร้อนเต็มใบนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าเจ้าผมเจ้าแรกแน่นอน แต่ทุกวันนี้ก็มีหลายเจ้าเริ่มทำกันแล้วนะครับ แต่ไงต้นฉบับไงก็ไม่มีใครเลียนแบบได้แน่นอน อ่า เดี๋ยวมาชมวัสดุกันนะครับ อ่า ตัวตู้ของเราก็เป็นผนังกันความร้อนนะครับ ข้อดีคือน้ำหนักเบาป้องกันสนิม ฉนวนไม่ลามไฟกันความร้อนเก็บความเย็นนะครับ อ่า แล้วก็เสาครอบมุมต่างๆของเรานะครับ จะเป็นอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปนะครับ จะไม่ใช่งานเหล็กมาพับนะครับ ซึ่งตัวนั้นมันบางของผมจะหนามาก หล่อสั่งหล่อมาเลยนะครับ นี่ครับ ดูใกล้ๆ คือตัวนี้นะครับ จะเป็นอลูมิเนียมหนาประมาณสามมิลนะครับ หล่อขึ้นรูปมาเก็บมุมนะครับ อ่า เฟรมต่างๆของเราก็จะเป็น อ่า สแตนเลสนะครับเนี่ย ตัวนี้ของเราจะเป็นเลสหมด แต่ตอนนี้ลูกค้าให้พ่นสีนะครับ อ่า เป็นเลสทั้งหมด โซ่เซอร์เป็นเลสหมดนะครับ เคาน์เตอร์สแตนเลส โช้คแก๊สนะครับ ตัวนี้ อ่า ระบบไฟ แอล อี ดี เดินลอย ชุดเบรกเกอร์กันดูดกันช็อตครับ มาตรฐานนะครับ สายไฟปลั๊ก power สิบห้า เมตรนะครับ นะครับ แผ่นลายกันลื่น สามชั้นนะครับ ทั้งหมด ไม้อัดกันน้ำ เคลือบกาว พี ยู แล้วก็แผ่นลายนะครับ นี่ครับ ข้างในอันนี้ลูกค้าสั่งพ่นสีนะครับ ลู่ลมของเราก็จะเป็นเจ้าที่เป็นไฟเบอร์กลาสหล่อขึ้นรูปนะครับ ตัวนี้ ไม่ใช่เป็น อ่า แผ่นเหล็กมาพับนะครับ ตัวนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เสาของเราจะหนามาก ไม่ต้องห่วงครับ เฟรมของเราก็ออกแบบไม่เหมือนใครนะครับ ไม่ใช้ยางกระดูกงูนะครับ อุปกรณ์กรต่างๆของเราก็จะเป็นงานสแตนเลสทั้งหมดนะครับ นี้จะเป็นรถไอติมนะครับ ทำฐานตั้งรถตั้งตู้นะครับ เคาน์เตอร์ ลู่ลมช่องเก็บของนะครับ มีปลั๊กให้รอบตู้นะครับ <coughs> ครับ อันนี้รถจะเป็นรถมือสองนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ สีระบบ ทู เค นะครับ ราคาเริ่มต้นต่อรถ ซูซูกิ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจทักมาเลยครับ ที เค เอส Service Garage อยู่เอกชัยบางบอนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งของเราครับกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวัสดุกันนะครับ นี่ครับ อ่า อย่างที่เราบอกนะครับ คือเป็นงานเลสทั้งหมด เลสสามศูนย์สี่นะครับ อ่า พับขึ้นรูป ไม่ต้องกลัวกัน ไม่ต้องกลัวเรื่องสนิมเลยครับ อ่า ส่วนเสาเนี่ยครับ เห็นไหมเสาของเราจะเป็นอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปนะครับ ไม่ใช่งานพับ อ่า จะหนาประมาณสามมิลนะครับ เลสทุกทั้งหมดนะครับ อ่า ผนังผนังก็จะเป็นผนังกันความร้อนหนาอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ นี่ครับ เลสทั้งหมดนะครับ นี่ครับด้านใน สนใจต่อคิวมาได้นะครับ นี่ครับ นี่ไว้ขึ้นคันนี้นะครับ จะเป็น ดีแม็ก ตอนเดียวนะครับ ต่อแบบถอดกระบะ แล้วก็จะมีตรงฟงคันนี้อีกนะครับ อันนี้ก็กำลังขึ้นอยู่เหมือนกัน นี่ครับ ปูปูพื้นรอไว้หมดแล้ว เห็นไหมครับของเราเป็นงานเลสทั้งหมด สามศูนย์สี่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ราคาเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้กำลังใส่กรอบเลสนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแบบทรงกระบะนะครับ ถ้าทรงกระบะ ยกกระบะออกจะเริ่มต้น เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ เพราะเราต้องตีพื้นกระบะให้ใหม่นะครับ นี่ครับ งานเลสทั้งหมดจะเปิดแบบไหนก็แล้วแต่ไม่เพิ่มตังค์ครับ ราคานี้เลย โอเคครับ สนใจติดต่อ ทีเคเอส มาได้ครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ